ซีรีส์เกาหลีภาคไทยกับมีภาคอีสานกับมวนมวนรีบด่วนรีบด่วนไผอยากควรสมัครเลย มาโหลดแอปวิวทุกเพศทุกวัยอยู่หม่องใดเบิ่งได้เสยสมัครได้เลยแอปวิวแอปวิว ต่อไปก็ควรต้องใช้แอปวิว เปิดแอปวิวเบิ่งแอปวิวถูกใจคนโหลดได้เลยแอปนี้ใครๆรู้จัก รีบเลยสมัครก็มีแต่แนวม่วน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  แจ๋วมาโหลดแอปวิวแล้วค่ะพี่น้อง
สวยดังเทพธิดา หน้าตาก็หยอกใหญ่ ผิวพรรณก็ดูใช้ไลบอกเลยหรือไงว่าใช้สบู่อิงออน จะอาบน้ำทุกครั้งให้คิดก่อน สบู่อิงออนก็ใช้กันทั่วไป อิงออนผลิตภัณฑ์ของคนไทย ราคาก็ได้พอใช้ไม่แพง อิงออนช่วยดูแลผิวพรรณใช้อาบน้ำทุกวันคุ้มค่าไม่แพง ใช้อิงออนแล้วผิวพรรณสวยเลือกได้ใช้แล้วมั่นใจ ไม่ต้องระแวง หอมก็ควรชวนใช้ ฉันสวยเลือกได้ก็ต้องใช้อิงออน ทุกคนมาลองใช้ดูก่อนจะติดใจอิงออน ดีแท้แน่นอน
พี่น้อง ไปไปไป สวัสดีครับ เป็นไงครับ สาวน้อย
อ๋อ ปลื้ม ปลื้มมาก วันนี้ปลื้มมาก
ปลื้มมากเลยใช่ไหม
ครับผม
เต็มไหม
เกินคาดครับผม
เกินคาดเลย
เกินคาดครับผม
ลุ้นล้านแตก
ลุ้นล้านแตก ลุ้นแต่ว่าร้านแตกอย่างเดียวคราวเนี้ยครับผม
ลุ้นล้านแตก ลุ้นล้านแตกพี่น้อง
ขอให้แตกขอให้แตก
ขอให้แตกนะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะ
ไม่ เพชรบูรณ์ก็ทำได้อาจจะทำได้
ทำได้ใช่ไหม
ครับผมน่าจะทำได้
ขยายสังกะสีอีก
โอเคโอเค
สุดยอดสุดยอดนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
<laughs> ลุ้
ะ
น้องชาวจังหวัด
นล้านแตกพี่น้องหล่มสัก
เพชรบู รณ์พี่น้องพ่อแม่
นาน
หล่มสักลุ้นล้านแตกนะครับ
พี่น้องชาวหล่มสักนะคะ
จ้ะ
ผู้จัดบอกแล้วนะครับ
โดยเฉพาะพี่น้องทั้งบ้านงานพี่น้อง
รอลุ้นล้านแตกช่วง
ค่ะ
ยังเอา
4-5 ทุ่มนะครับ
ปลาดุก
บ้านพุทธ
แม่นบ่
ดุกสีทอง
ครับครับครับ
โอ้
พี่
ครับ
ยมุกอีกแล้ว
น้องเท่าตำบลปากซอง
ค่ะ
เป็นสื่อจื้อยากๆจะได้ดอกเพราะว่าเขาบ่ใครได้มาเนาะ
3 ทุ่มครึ่งพี่น้อง
มันเป็นมุกนี่ค่ะพี่น้องถ้าสันเพิ่นก็หัวเด้
นะครับ
พอดีเปิดวงเร็วนะครับมื้อนี้
แม่แล้ววันนี้ดูไม่จุใจนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับงานเจ้าภาพวันที่9
วันที่
มกราคมเจอกันที่บ้าน
ค่ะ บ้านใดเนาะบ้านนี้
สร้างตุลุ
ท่านได้เบิ่งคิวเลย
เพื่อนบอกว่าจะสั่นจักถือว่าถือว่าสั่น
เบิ่ง พอดีเพิ่นตั้ง
ล่าสุดนี่ท่านได้เบิ่งคิวรู้แต่ว่าบ่มีคิวว่างค่ะพี่น้อง
จากหน้าเวทีไปหาหมองขายตั๋วนะแคบนะครับแต่ว่าสอง
ว่างอยู่วันที่ 9 แล้วใช่ไหมนี้
บ่
ข้างมันจะป่องออกนะครับพี่น้อง
วันที่ 9 มายามพี่ยามน้องบ่ผิดนะพี่น้องบ้านสร้างตุลุเลยเนาะ
คันเบิ่งแนวนี้นะครับนี่
แม่นบ่จ้า
จริงๆน่าจะเบิ่ง
แม
โอ่เค
ตั้งเวทีตามยาวนะครับ
วันที่ 9 เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นี่
นะครับอ่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับและก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ดีใจน้ำคนจัดน้ำนะครับเพิ่นว่ารุ่นล้านแตกนะครับรอขยายสังกะสีนะครับ
FC แฟนคลับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้สิ่งที่เรื่องอะไรวันนี้นะครับเจ้า
สวัสดีค่ะ
ปาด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 
ภาพนำมาตั้ง8 ปีแล้ว
ค่ะ
เจ้าภาพไปนำส่งเขาส่งน้ำสาวน้อยมาโดยตลอด
แม่นแล้ว
พี่ดวงเด่น
เห็นอยู่ตลอด
พี่ดวงเด่น
ที่เฮาฮู้จักก็
โดยเฉพาะเวลาเจอวิกฤตนะครับเจอวิกฤตโควิด
พี่ลุย พี่ลม ค่ะแม่นแล้ว
นะครับ บ่มีเขาสีเหลืองลูกน้องหัวหน้าโจ ไอ้เล่านี่แหละนะครับทรงผักจากทางลมสักที่ละขึ้นไปให้กิน
แม่นจากตรงนี้ล่ะไปฮอดบ้านแพง
จ้ะ
อุ้ย
บ่ว่าสิเป็นบักเขือเกลือปลาร้ามีเบิดสุอย่างสุแนวขอบคุณได้เด้อวันนี้ขอให้รวยให้
ขอบคุณหลายๆ
เป็น FC พันแท้สาวน้อยเพชรบันแพงน้ำดีใจน้ำเพิ่นเด้อ
รวยสังกะสีพ่อขยายได้อีกบ่
เพิ่นว่าสิขยายอยู่เด้
มันเสียใจ
เอา
คุยกันแล้วเรียบร้อย
อยู่
จ้าพี่น้องที่อยู่ภายนอกรีบเข้ามา
เพราะว่าข้างนอกยังเหลืออีกหลายเด้
ลุ้นล้านแตกนะครับ
ไหวงับทำไมไอ้ครับเพราะสั่นเปิดฟรีซะไป
ยับออกกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณเล็กๆชื่อเล็กใจอีกทีหนึ่งเนาะนะครับดีใจหลังจากเรามาอยู่ภาคกลางนะครับใหญ่ขึ้นมาทางเหนือเลยเนาะเหนือ
ลุ้นล้านแตกนะครับพี่น้อง ดีใจน้ำนะครับ
ค่ะ
ใต้อะไรมันบ้านี่ทางลมสักทางเพชรบูรณ์นะครับไล่มาจากจังหวัดค่ายลุยเข้าค่ายบางละจันนะครับสิงห์บุรียับมายามพี่น้องทางเมืองละโวลพบุรีเมืองขึ้นโคกสำโรงง่ายมากมองนี้นะครับมืออื่นก็สิเดินทางไกล300 กว่ากิโล
คุณ
นะครับไปอยู่ที่อำเภอแก้งคอ
ใจเย็น
เอาขึ้นสิพ่อ300ผู้ใดสิกล้าขึ้นน้ำหนาวเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาเพราะมันคนภูเขาเนาะ
บ่เป็นเฮานะลักขึ้นเขาบ่ได้เพราะว่ารถเฮามันหนัก
แต่ รถเข้ามันหนักครับน้ำหนัก 13 14 ตันนะครับ
แม่น ค่ะ
บ่เสี่ยงดีกว่าบ่โจแล้วว่าผู้ละคอยแล่นไปผู้ละฮอดย่ำใดก็ย่ำนั่นแหละว่าซั่นเพราะนั้นพี่น้องมื้อพอกันได้อยู่แก้งคอบ้านนี้ยังก่อน
ยังบ่รู้เลยค่ะรู้แต่ว่าชัยภูมิ
นะ บ้านยังก่อน
บ้านหยังเกาะ บ้านแก้ง
บ้านแก้ง
เอามันถึงเด้อเดี๋ยวข่อยทั่วลงได้นี่แม่
พาดพี่น้อง
พี่น้องกำลังเบิ่งไหลอยู่พอกันมื้อนะครับพี่น้องทางแก้งคอผู้
แม่แล้วแม่แล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมมีบูธกิจกรรมของอีออนนะ
จ้า
เมื่อ
คะแต่ว่ามือนี้ขอบคุณสำหรับผู้ให้การสนับสนุนกับ
คืนว่าโคกสำโรงคักเมื่อนี้ก็เกือบ
บริษัทคำคุณศรีสุขจำกัด
ค่ะ
คักปานโคกสำโรงแล้ว
ศูนย์โฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานและแบรนด์ผู้เชี่ยวชาญ
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตาร่วมกับเพิ่มพูนกำไรเกษตรกทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ
บัตร 140 นะครับคืนนี้
เครื่องดื่มโสมโอทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาท
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีพากย์ไทยและอีสานมากที่สุดในโลก
ดีใจน้ำนะครับ
ดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ทุกที่ VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
มันเป็น FC สาวน้อยนะครับผู้คอยเบิ่งแย่ง บอสโจนะครับ
อาบน้ำสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อน
ใบไหลปรับพนุ่มสุดเข้มข้นดีไหลหอมนาน 3 เท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
ว่าอยากได้สาวน้อยมา 8ปีมันติดโควิดนะครับร่วมติดโควิดน้ำนะครับนี่
ต่อไปจะเป็นรายการแจ
มามือนี้
แจกค่ะ
ก
บอเฮ็ดให้ผิดหวังอีหลีนะครับพี่น้องนะครับหล่มสักหล่มสัก
ขออนุญาตแจกเด้อมือนี้รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะเพราะ
รอบนี้
เพชรบูรณ์นะครับ
ว่าเครื่องดื่มสมทีเราแจกหมดเรียบร้อย
สุดท้าย หมดเรียบร้อย
ตอน
ลุ้น
ร้อยอยู่
นี้เรา
ล้านแตก
พักขวด
ขออนุญาตแจกเป็นเสื้อจากปุ๋ยมรกตตา
ลุ้นรอ ขยายสังกะสี
ตรา
รุ่ง
นะครับ
รุ่งอรุณสำหรับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องปลูกผัก
อรุณ แม่นแล้วค่ะ
นะครับอยากให้ผักงามใบเขียวใบงามนะครับหรือจะเป็นปลูกอ้อยปลูกมันดีมืดนะครับกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
ค่ะ ค่ะ หาซื้อได้
โอ
เกษตรกรทั่วไทย้ใช้ปุ๋ยแม่นอย่างบัดนี้
ยคน
ฮะเอา
โคตรพ่อ
เพิ่นเบิ่งแสดงว่า FC ตัวยงเลยสัญญาว่านั่นแต่ตอนนี้เราขออนุญาต
FC ตัวจริง อ่ะ ขออนุญาต
โยนแล้วกันนะ
วาย
ขออนุญาตโยนเด้
เคยเห็นแต่งานกาชาติไหมพี่น้อง
อพี่น้องเด้อขออนุญาตนะคะ
ปฏิโทปฏิโท อ้าวโยนเสื้อ
โอ้ยสีหอดบ่เด้อบัด
แจกเสื้อ
ของแจก
ขออนุญาตพ่อหลายๆเด้อจ้า
ขออนุญาตหลายๆเด้
ลุ้นลุ้น
เนาะเพราะ
อนะครับ
ลุ้นลุ้นล้านแตกพี่น้อง
ว่าถ้าเกิดว่าสิมันลุ่มหมองนี่เดี๋ยวไฟ
จ้ะจ้ะ
นะคะระเบิดไฟฮะ
สะอ่อนเนาะ สะอ่อนผู้เพิ่นก็
โอ้ยเจ้าทินมาแล้วนี่ล่ะ
ขึ้นมาเพิ่นเบิ่งได้ไล่สวนแล้วมายืนจุ่มอยู่ทั้งหน้าแล้วสิได้แล้วว่าตี เสียใจแล้วมื้อนี้เขาดึกเด้อค่ะ
มวนข้างหน้าเยอะคนเนี่ยมวนคักเนาะ
โอ้ยบ่ม่วนจังได๋เนาะ ซุมื้อน่ะบ่ทันได้แจกอยู่ละหยุมหมดมาเบิดแล้วว่าสิแม่
ไปแล้วเด้อย่อมสุดเจ้าทิน
สั้นๆน้องเอมี่แค่หนึ่งครับ อย่าสะคือพี่น้องทางบ้านค่ายเด้อ
บ่ท่านพอ4 ทุ่มได้พี่น้อง
ทางอำเภอบ้านค่ายว่างลงเราว่าท่านเดี๋ยวว่าจังใด
โอ้ยมาเป็นทีม
เออ
หยุมไผหยุมมัน
เลยสีแดง
เพื่อนว่าล่ะ คนมันมักคืออย่างได้ของพี่พยุน
อ้าวคลิปนี้คลิปตลกมาแล้วเดี๋ยวจะพาเบิ่งตลกนะครับ
เอาไผสิว่ามาของฟรีเนาะ
ปา